ห้าสี่สามสองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องบอกพี่ตุ้ย Happy Birthday นะคะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็
ค่ะ
วันเกิดเป็นวันเกิดที่ได้มาทำบุญร่วมกันกับแฟนคลับ
อ่าฮะ
ที่บ้านเด็กธัญพรครับ ก็ เด็กที่นี่มีตั้งแต่อายุน้อยๆยันอายุเกือบเกือบวัยรุ่นครับประมาณแปดสิบกว่าชีวิตก็
ค่ะ
เราไปทำมาไล่หลายที่แล้วแหละนะฮะพอมารอบนี้ก็เลยมาตรงนี้เลยนะมารวมกับแฟนคลับเช่นเดิม
ค่ะ อืมเรียกว่าอิ่มบุญเลย
ครับผม
ค่ะแล้วเป็นไงบ้างขอแอบถามอายุนิดนึงปีนี้กี่ขวบอะคะ
ฮะปีนี้ยี่สิบแปดครับยี่สิบแปดครับ
อะไรนะคะ
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดแล้ว
ยี่สิบแปดแล้วฮะซึ่งก็ไวมากอยู่ในวงการบันเทิงมาห้าปีแล้วนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้ร่วมมาทำบุญนะฮะซึ่งเวลามาทำกันทีไรก็รู้สึกจะดูจริงจังกันตลอดเลยนะฮะวันนี้ก็มีทั้งข้าวสารอาหารแห้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนานาแล้วก็จำนวนเงินจำนวนหนึ่งนะฮะซึ่งก็
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันทำบุญก็อิ่มบุญกันทั่วหน้า
ค่ะแล้วขอถามนิดนึงว่าปีนี้ได้ของขวัญวันเกิดหรือยังคะ
ส่วนใหญ่ก็จะได้จากพี่ๆแฟนคลับนี่แหละแต่ก็คืออย่างที่บอกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ค่ะ
ความความรักต่อกันความรู้สึกดีๆต่อกันผมว่ามันก็น่าจะคุ้มค่ามากที่สุดแล้วไม่ นอกเหนือสิ่งอื่นใดนอกเหนือสิ่งของก็ได้ฮะมันเยอะไปแล้ว
ค่ะแต่แอบเห็นแฟนคลับนี่ยังเหนียวแน่นมาก
ฮะห้าปีครับก็ยังอยู่กันอยู่นะฮะ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเห็นแบบว่าคนรักเราขนาดนี้
ฮะก็คนรักดีกว่าคนเกลียดครับแล้วก็ ความรักมันทำให้โลกมันสวยงามแล้วฮะก็รักกันต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ
ค่ะขอถามถึงกระแสละครนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เหมือนเป็นพระเอกละครแต่ว่าเป็นช่วงเย็นแต่เขาบอกว่าเป็นเรตติ้งดีมากๆเลย
อืมโอ้อันนี้ก็ต้องขอบคุณเหล่าบรรดาแฟนๆละครที่ติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆนะฮะก็
ค่ะ
ขอบคุณช่องสามครับขอบคุณเหล่าบรรดาผู้จัดนะฮะที่มอบโอกาสดีให้ผมนะฮะก็ ติดตามมาต่อไปแล้วกันครับละครช่องสามดีๆอีกเยอะแยะเลยนะฮะก็ฝากฝากติดตามกัน
ค่ะแล้วพอเล่นละครเรื่องเดียวกับน้องหยาดทำให้แบบว่ามีกระแสเข้ามาว่ากินกันนอกจอหรือเปล่าหรือจิ้นกันหรือเปล่า
ไม่หรอกครับจริงๆก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันกับเหล่าบรรดานางเอกทุกคนอยู่แล้วนะซึ่งก็
ค่ะ
เดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องวนมาเจอกันฮะก็ไม่ได้มีอะไร
แล้วมีข่าวนี้แฟนคลับแอบเชียร์หรือเปล่า
เฉยๆฮะโตๆแล้วเขาก็ไม่ได้เชียร์เป็นเด็กๆนะฮะก็เรื่อยๆฮะก็ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่การตัดสินใจของตัวเรา
ค่ะ อืมค่ะอัปเดตผลงานนิดนึงว่าตอนนี้นอกจากชื่อชีวานาวีแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
ครับผมตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จแล้วครับกับพอพายครับก็น่าจะ
ค่ะ
on air เร็วๆนี้ครับแล้วก็ที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็นายสุดซ่าขั้นแสบแล้วเร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่ครับผมก็อยากให้ติดตามกันครับเป็นเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่กำลังทำอยู่ครับก็เราจะถ่าย
อ่า ค่ะ
เอ็ม วี วันที่สิบเอ็ดเนี่ยครับเร็วๆนี้
ค่ะ
ได้ดูกัน
แล้วเพลงนี้คือเป็นแนวไหนอะคะ
เอ่อเป็นแนวป๊อปร็อกเหมือนเดิมครับผมแต่ก็จะมีกลิ่นกลิ่นกลิ่นเพลงที่ค่อนข้างจะ
ค่ะ
แตกแตกออกไปหน่อยจะเป็นอารมณ์แบบ อะคูสติกป๊อปประมาณนี้
ค่ะ
ก็กระโดดบ้าง
อ๋อเหมือนเป็นแนวไปเลยเนาะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ค่ะแล้วก็เอาเมื่อกี้เห็นพูดถึงละครตอนนี้กี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะเมื่อไหร่ได้ดูอะคะ
เอ่อเงาพรายนี่เสร็จไปแล้วครับก็น่าจะได้ดูเร็วๆนี้แต่อีกเรื่องนึงถ่ายทำประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะเป็นละคร
ผมมีให้ดูเรื่อยๆฮะ
อ๋อเป็นละครตอนเย็นหรือว่า
เงาพรายน่าจะหลังข่าวครับส่วนอีกเรื่องตอนนี้นายสุดซ่าฆ่าสุดแสบของเอ่อทีวีซีก็น่าจะเป็นละครเย็น
รู้สึกไงบ้างละครเยอะมากเหมือนแบบคิวแน่นอะ
อย่าแน่นเลยครับเขาเรียกว่ามาอย่างต่อเนื่องดีกว่าฮะก็
ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ที่มอบโอกาสดีๆแล้วไว้วางใจเรา
อืมค่ะอัปเดตผลงานไปแล้วแล้วความรักล่ะคะ
ก็หาดูแถวๆนี้นะ
ค่ะแฟนคลับหรือเปล่าคะ
ห้าปีก็ยังเรื่อยๆอยู่ฮะก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรแต่ก็ถ้ามันถึงเวลามันก็คงมันก็คงถึงเวลามันแหละเราก็คง
ค่ะ
ได้บอกกัน
ค่ะแล้วสเปคนี่คือคนในหรือว่าคนนอกวงการคะ
แล้วแต่แล้วกันนะฮะแล้วแต่โอกาสที่จะเข้ามาแล้วกันก็ดูดูกันไปครับอนาคต เรายังมองอะไรไม่เห็น
อืมค่ะสุดท้ายแล้วฝากถึงแฟนๆชาวทีวีพูลเลยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะฮะก็ ดีใจที่มีสื่อดีๆแบบนี้นะฮะก็ขอบคุณทีวีพูเช่นกันครับที่คอยมาติดตามข่าวเรื่อยเปื่อยเยอะแยะมากมายกับเหล่าบรรดาศิลปินนะฮะเรารวมถึงผมด้วยขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณพี่ตุ้ยค่ะขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับครับผม ขอบคุณครับ